สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาอัปเดตพริกค่ะ พริกของเฮาในตะกร้าค่ะ พริกในตะกร้ามาเบิ่งการติดดอกออกผลของเขาหลังจากที่เฮา อ่า ฉีดน้ำมันไล่แมลงไปเนาะ ปราบเพลี้ยไฟค่ะ มาเบิ่งว่าเป็นแบบใด ก็จะมีบางส่วนที่ดอกร่วงออกเนาะค่ะ เพราะว่าเพลี้ยไฟลงเนาะ เพลี้ยไฟลง แต่ก็ใบก็ยังเขียวอยู่คือเก่าอยู่ค่ะ แต่บางส่วนที่มันโดนทำลายไปแล้วผมก็ได้เด็ดค่ะ เด็ดออกเป็นบางส่วนนี่ เพลี้ยไฟ ถ้าอาการยังบ่หลายนี่เราฉีดป้องกันไว้เลยค่ะ บุ๋มฉีดแทบทุกมื้อเด้อค่ะ แต่ว่าฉีดทุกแลงค่ะ ฉีดแล้วยามเช้าๆจั่งซี้บุ๋มก็ฉีดน้ำ รดน้ำ พรมน้ำไว้ค่ะ พรมน้ำให้มันชุ่มไว้ ให้ดิ ให้หน้าดินน่ะชุ่มไว้ค่ะ แต่พยายามอย่าให้ดินแฉะเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้หน้าดินมันแห้งไวค่ะ แห้งไวแล้วก็มีลม มีลม พอลมนั่นล่ะค่ะ ลมร้อนมันก็เลยเฮ็ดให้หน้าดินน่ะแห้ง เพลี้ยไฟมันก็มา พยายามฉีดไว้ ช่วงนี้บุ๋มก็ฉีดเทิงเช้า เที่ยง แล้วก็แลงเด้พี่น้อง มีบักพริกติดดอกออกหน่วยผลก็สิบ่ค่อยงามปานใดอะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อิหยังอะที่มันได้เกิดขึ้นแล้วมันก็แก้ไขยากคือว่านั่นล่ะ แต่บางทีนะเราก็ต้องป้องกันไว้เนาะค่ะ เนี่ยก็มีดอกบางส่วน อันนี้ก็ เอ่อ ติดดอกมา ติดดอกออกมาเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนี่ยเห็น ใบม้วนขึ้นจั่งซี้ เนี่ยสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้เขาก็สิเป็นดำดำเนาะ แต่เบิ่งใต้ใบก็สิเป็นดำดำ ก้านดอกก็จะดำ ผลออกมาก็สิเป็นแบบดำดำแคะแคะแก่นแก่นจั่งซี้ค่ะ กูดหยิกงอไปจั่งซี้ค่ะ นี่ อย่ามาอัปเดตให้เบิ่ง น้ำมันที่บุ๋มใช้ก็เป็นน้ำมันหอมระเหยเด้อค่ะ ก็จะมีเพิ่นถามเข้ามาเนาะ ถามเข้ามาในคลิปเก่าๆ คลิปเดิมๆว่าใช้ยาอิหยังไล่ฆ่าแมลง แต่ว่าเวลาบุ๋มเฮ็ดเพิ่นหั้นบ่เป่าไปเบิ่งคลิปที่บุ๋มฉีดบุ๋มพ่นค่ะ เพิ่นก็สิถามใหม่มาเรื่อยๆจั่งซี้แหมค่ะ บุ๋มก็จักสิว่าจั่งใด บุ๋มก็ตอบแต่คำเก่าคำเดิม น้ำมันหอมระเหยนี่มันบ่แม่นว่ามันจะกำจัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันให้มันบ่กลับมาอีกได้จั่งซี้ แต่ว่าบุ๋มก็บ่การันตีว่ามันจะบ่กลับมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยถ้าเห็นแบบนี้เราก็ต้องหมั่นดูแลสอดส่องพร้อมค่ะ ดูแลสอดส่องช่วงบักพริกกำลังติดดอกติดผลนี่ นี่กำลังงอกกำลังหยังขึ้นมา ออกดอกมาเป็นชุดเป็นชุดเรื่อยๆค่ะ ใบก็งามงามเดะ ใบงามงามเขียวๆนี่คือบุ๋มให้ปุ๋ยหลาย ฉีดปุ๋ยหลายให้ปุ๋ยแบบให้ปุ๋ยทางใบจั่งซี้นะคะ พยายามว่าถ้าเกิดเราให้ปุ๋ยทางใบจั่งซี้ค่ะ ฉีดพ่นทางใบพริกก็จะงามแหน่ ให้ปุ๋ยพวกมูลม้า อ่า ใส่ร่วมกับพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์ แล้วก็จะเป็นน้ำหมักเนาะ น้ำหมักเปลือกกล้วย น้ำหมักหน่อกล้วยค่ะ ใบเราก็จะงาม ถ้าใบงามแล้วพริกก็จะบ่ค่อยออกดอกออกผล เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใบงามเนี่ยเราพยายามที่จะเด็ด เด็ดออกค่ะ เด็ดออก เด็ดเพื่อให้เขาติดดอกออกหน่วย ให้สารอาหารไปเลี้ยงลูกๆค่ะ อืม บักพริกอันนี้ บักพริกอันนี้มันละเป็นใบ ยอดยอดก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แสดงว่าเพลี้ยไฟลงหลายช่วงอากาศร้อนๆนะคะ เห็น เนี่ยค่ะ เห็นบ่ มันก็เด็ดออกไปนำเด้นี่ นี่คืออาการโดนเพลี้ยไฟกินล่ะค่ะ มันจะเป็นตัวน้อยๆดอก โดนกินไปแล้วก็โดนทำลายไปแล้ว พืชของเรามันก็สิบ่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงได้เนาะ มันก็จะตายแล้วก็ใบเหลืองร่วงหล่นลงค่ะ เหมือนกันกับเวลามัน มันเข้าไปกินก้านดอกจั่งซี้ค่ะ ก้านดอกก้านใบ ดอกของเราก็จะร่วงจะหยังไป อย่าฉีดไว้ค่ะ เห็นบ่ เขาก็เริ่มที่จะให้ดอกมาใหม่ ผมก็เด็ดใบออกจนสิโล่งเลย จนสิเหลือแต่กิ่งแล้วค่ะนี่ ส่วนต้นนี้นี่ ให้เราสังเกตได้ง่ายๆค่ะ ถ้าเราอยู่ด้านบนของใบ ถ้าเกิดใบมันกำลังจะม้วน ม้วนเข้า ให้กลับใบแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะของเขา มันก็จะเด็ดออกบางที่ถ้าเรามองบ่เห็นนี่ การเด็ดถิ่มก็เหมือนเป็นการกำจัดไปนำเนาะค่ะ เด็ดถิ่มเอาไปโยนเข้าเตาพู้นค่ะ เตาไฟเตาถ่าน บี้มันโลด มันต้นน้อยน้อย เราเหลียวบ่ค่อยเห็นดอกค่ะ เป็นฝุ่นฝุ่น ไต่ยิบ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 ออกเขียวเขียวแบบเขียวเขียวเหลืองเหลืองออกน้ำตาลน่ะค่ะ มันอำพรางโตดีคือหยังนี่เดะค่ะ เนี่ยใบจั่งซี้ อืม ส่วนต้นนี้เหมือนจะลงหลายค่ะ ต้นนี้ติดดอกเพิ่งแต่ติดดอกมา เด็ดถิ่มไปนำเลยค่ะ ถ้าเกิดเป็นหลาย ถ้าอาการเป็นหลายหลาย มันจะเป็นแบบตาดอกดำ ตายอดดำ กูดหยิกงอเข้า แล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตเนาะค่ะ นี่แบบนี้ก็เด็ดออกไปเลย พอเขาโดนกินแล้วมันก็จะเป็นแข็งแข็งด้านๆ เป็นแก่นๆ เด็ดถิ่มไปนำ บี้ถิ่มไปนำเด้ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นไร่เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นเข้ามาเนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดถ้าเกิดปลูกเป็นไร่สิเอาอยู่ มัน มันเอาบ่อยู่ดอกค่ะ ถ้าปลูกเป็นไร่ก็สิลงแบบนี้ ในสูตรของบุ๋มก็สิมานั่งเด็ดแบบนี้มันบ่ได้กินดอก เมื่อเพิ่นบางคนเพิ่นก็ใช้วิธีที่แบบยาฆ่าแมลงเนาะค่ะ แต่ว่าบุ๋มกินปลูกกินเอง แล้วก็บุ๋มปลูกในจำนวนบ่หลายค่ะ ถ้าปลูกหลายมันก็เป็นภาระค่ะพี่น้อง เป็นภาระ บุ๋มปลูกบ่หลายก็บุ๋มสิเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าบุ๋มปลูกเป็นปลอดสารเนาะ เป็นอินทรีย์ค่ะ บุ๋มก็เลยได้มานั่งเฮ็ด ยี่สิบกว่าต้นนึงได้ทั้งหมดนะคะ ยี่สิบกว่าต้น ทั้งหมด แล้วบ่รวมหลังสวนทั้งพุ่น ทั้งพุ่นทั้งพุ่นบุ๋มแฮ่งบ่ไปค่อยดูแลเลย ต้นใดหยิกๆคักๆนี่บุ๋มบ่ปล่อย ปล่อยแล้วก็ถอนถิ่ม ถอนถิ่มไปเลยค่ะ บ่เสียดาย ดีกว่ามันสิลามไปทั้งสวนเนาะค่ะเนาะ เสียดายก็เสียใจสิเอาอันใดเอา <laughs> เบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็เพิ่งติด ติดผลมา ติดดอกออกมาเป็นจุ่มๆแบบนี้ แล้วสิมานั่งเด็ดเนี่ย เด็ดถิ่มไปโลด บ่ต้องเสียดายค่ะ เบิ่งมันแหน่ บ่แม่นมีอยู่บ่นี่ต้นน้อยๆนี่ เนี่ยค่ะ เห็นเนาะ เห็นบ่คะ นี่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  เอาแม่ผู้ใดเห็นผู้น่ะไต่เต็มอยู่ ไต่เต็มเลยค่ะพุ่นน่ะ นั่นน่ะ สองตัวสามตัวแล่นำก้นกันไวๆอยู่ หืม อืออืออือ อุ๊ย แสดงว่าต้นนี้ มันลามมาต้นนี้แล้วค่ะ จัดออกเลย เนี่ยค่ะ ปลูกผักปลอดสารน่ะ ถ้าปล่อยไว้บ่ได้กินชัวร์ มันสิลามไปทั้งสวนค่ะ แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ดอกร่วงต้นบักพริกสามารถตายได้ค่ะพี่น้อง สมมุติว่ามันกินไปต้นหนึ่งเนี่ย ทั้ง ทั้งต้นเลยค่ะ มันก็สิหยิกงอกูดเข้ามางอกมาแงก บางคนผมผมเคยเห็น อยู่ในตามโซเชียลเนาะค่ะ เป็นหยิกๆกูดๆเข้าไปเลยเด้อค่ะ นี่ล่ะ เราก็ต้องป้องกันแล้วก็กำจัดออกค่ะพี่น้อง ปีนี้ถือว่ามาหลายค่ะ มาหลายอีหลี คลิปนี้บ่มาซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อ นี่นี่อันนี้แม่นบ่นี่ ไปหาแนวมาฉีดไว้ มันก็ฉีดบ่ได้แล้ว ช่วงสายๆนี่ บ่นั้นก็สิได้ยกตะกร้าอัน อันนี้เข้าไปในร่มแล้วก็ไปจัดการเลย ฉีดช่วงแดดอ่อนๆเนาะค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาซ้ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ